จังหวัดนครนายก วัดธรรมปัญญาจัดพิธีบรรจุหัวใจ สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์ประธานมีความสูง 5 เมตร วัดธรรมปัญญาจัดพิธีบรรจุหัวใจสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์ประธานมีความสูง 5 เมตร เมื่อเวลา 9:59 น.ของวันศุกร์ที่ 9 กันยายน 2565 วัดธรรมปัญญา ตำบลพรหมณี อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก พระครูสุธรรมปัญญาวุฒิ เจ้าอาวาสวัดธรรมปัญญา พร้อมคณะศิษยานุศิษย์ ร่วมจัดพิธีบรรจุหัวใจ สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณ มีความสูง 5 เมตร เป็นองค์ประธานประดิษฐานอยู่กลางลานบุญท้าวเวสสุวรรณทั้ง 4 ทิศ โดยมีพราหมณ์มาทำการประกอบพิธีอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณองค์สีทองลงมาประดิษฐาน ไว้ด้านหน้าองค์ประธานที่สร้างขึ้นมาใหม่ พร้อมทำพิธีบรรจุหัวใจองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ประธานซึ่งมีความสูง 5 เมตร โดยมีนายธนกร คุณพรกมล กาญจนวิสิทธิผล เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระครูมงคลธรรมโสพล รองเจ้าคณะอำเภอประจันตคาม รองเจ้าอาวาสวัดแจ้งเมืองเก่า อำเภอประจันตคาม จังหวัดปราจีนบุรี เป็นประธานเบิกเนตรและบรรจุหัวใจองค์ท้าวเวสสุวรรณ องค์ประธานเป็นอันเสร็จพิธี โดยช่วงประกอบอัญเชิญท้าวเวสสุวรรณองค์ประธานขึ้นยังแท่นประดิษฐาน ทางเจ้าหน้าที่ได้นำประทัดจำนวน 100,000 นัดมาจุดเพื่อขอเลขเด็ดจากองค์ท้าวเวสสุวรรณองค์ประธานได้เลขจากประทัด 573 578 64 เป็นต้น วัดธรรมปัญญาเป็นวัดเก่าแก่อายุเกิน 100 ปี มีหลวงพ่อเสาห้า พระประธานในอุโบสถ ความพิเศษของโบสถ์ที่ชาวบ้านนิยมมาทำบุญก็คือมีบ่อน้ำอยู่ใต้โบสถ์ เป็นบ่อน้ำที่ไม่แห้ง และใครที่ศรัทธาในเรื่องพระพุทธศาสนามาที่วัดธรรมปัญญามีลอดโบสถ์ไหว้พระทำบุญ โดยเฉพาะหลวงพ่อเสาห้า พระประธานภายในอุโบสถ ประชาชนสามารถเข้ามาสักการะกราบไหว้บูชาได้ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ News24 สมบัติเนินใหม่ รัชชานนท์เนินใหม่ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน